น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอลาบเป็ดค่ะพี่น้องจ๋าลาบเป็ดของแม่น้องวุ้นก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเนื้อเป็ดเฮาได้รวนไว้ให้สุกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมีแต่พร้อมสิปรุงค่ะก็สิมีเนื้อเป็ดรวนเรียบร้อยนะคะมะนาว1ลูกต้นหอมผักชีหั่นซอยหอมแดงหั่นซอยแล้วก็ใบมะกรูดค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดีพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาค่ะมาค่ะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าแม่นุ่นสิคนใส่กะละมังเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้าเทเนื้อเป็ดที่เฮารวนไว้สุกลงไปเลยค่ะฮ้อนอยู่เด้อค่ะนี่ค่ะก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า พอเทไอเนื้อเป็ดที่เรารวนสุกไว้ลงไปก็สิเริ่มปรุงกันเลยเด้อค่ะเด้อเทต้นหอมผักชีหั่นซอยไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย หอมแดงหั่นซอยแล้วก็ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ อันนี้เมนูสิเริ่มปรุงเลยค่ะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ข้าวคั่วก่อนนะคะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะประมาณ2ช้อน ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะเป็ด1ตัวด้วยค่ะเด้อนี่300 บาทนะคะตามด้วยพริกป่นประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วเฮาก็สิเริ่มคนคลุกเข้าคนให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยมะนาว1ลูกนะคะนี่ค่ะบีบลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะคนค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ คนวัดไอส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันชิมเบิ่งรสชาติแซ่บกะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูนี้ง่ายๆค่ะถ้าเฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับลาบเป็ดของเราค่ะ ซิมเบิง มักรสชาติใดกะซิมเบิง ถ้าขาดเหลือเฮากะปรุงเพิ่มค่ะพี่น้องจ๋า มันขาดนัวขาดเค็มขาดอิหยังกะซิมเบิงเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นกะซิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋า จัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ ผักกะสิมีบักถั่ว บักแตง ผักกาดหิน แล้วกะผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นกะสิตักลาบเป็ดขึ้นเสิร์ฟเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับลาบเป็ดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็มีต้มนำอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแม่น้องวุ้นมื้อนี้นี่เฮ็ดให้เบิ่งเป็นคลิปลาบเป็ดค่ะพี่น้องจ๋า หม้อต้มก็มี ต้มก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นก็มีใบมะกรูดทอดกับพริกทอดด้วยนะคะ แต่ว่าเฮ็ดเสร็จแล้วจั่งคิดพ้อเลยบ่ได้เอามาโรยหน้าให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีอยู่ค่ะ ทอดไว้นำอยู่ค่ะ ใบมะกรูดทอดกับพริกทอดนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูลาบเป็ดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดที่มักหรือว่าชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้คือเก่าค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ